สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆกันนะคะ นี่ค่ะคือบวบค่ะ แล้วก็มีแครอทผสมนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยจับผสมกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะนี่ค่ะ หมูสับกับกุ้งค่ะวันนี้ แล้วก็นี่พริกพริกหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็กระเทียมทุบค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรสค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะเราเอาเราเอาหมูสับกับกุ้งลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใช้ช้อนอันเดียว ผงปรุงรสค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวพริกไทยอีกนิดนึงค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่เข้าไปนิดนึงค่ะ น้ำมันงาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะกันเลยนะคะ เราเอาน้ำมันนี่ค่ะ ลงกระทะประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เราไม่ต้องการความมันเยอะค่ะ นิดหน่อยประมาณนี่ค่ะช้อนหนึ่งนี่ค่ะ ใส่เข้าไป เปิดไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากค่ะเดี๋ยวรอเหลืองอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะเหลืองเหลืองแล้วค่ะ แต่เรายังไม่ต้องให้เหลืองมากนะคะ ประมาณเจ็ดสิบแล้วเราก็ใส่เข้าไป ถ้ากระเทียมเหลืองมากมันจะขมค่ะ เราเอาแค่พอดีพอดีค่ะ กุ้งนี่เราแกะออกนะคะ แกะหัวออกแล้วเราก็บีบมันออก แล้วเอาที่เป็นถุงขี้ตรงนี้ออกค่ะ แล้วเราก็ไปล้างเกลือให้สะอาดนะคะ จะไม่มีมันออกมาค่ะ เพราะเราต้องการให้หัวกุ้งสวย ลืมถ่ายตอนล้างค่ะ อันนี้เราประมาณนี้นะคะ กุ้งก็เริ่มตัวงอแล้ว แต่ยังไม่สุกดีค่ะ เราก็นี่ค่ะบวบเราใส่เข้าไปถ้ามันแห้งนี่เราเติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำแป๊บนึงนี่ค่ะน้ำเราเอาใส่ในถ้วยหมูเมื่อกี้ค่ะ เพราะมันจะมีพวกเครื่องพริกไทยเราก็ใส่เข้าไป นี่ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอบวบสุก นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูว่าสุกหรือยังนี่ค่ะ นี่ ก็สุกแล้ว น้ำจากบวบออกมาเยอะเลยค่ะ ต่อไปเราปรุงรสกันนะคะ นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ไม่ต้องถึงหนึ่งช้อนดีนะคะ เดี๋ยวเค็ม น้ำมันหอยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย นี่ค่ะ หนึ่งช้อน เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิม น้ำออกจากบวบเยอะเลยค่ะ แต่เด็กๆชอบค่ะ เด็กๆเขาชอบคลุกข้าว อืม พอดีค่ะ รส ออกมีรสชาติของพริกนิดๆค่ะ ไม่เผ็ดมาก เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราตักกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกท่านขอบพระคุณค่ะที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ